หลุดจอง CH-R Hybrid ตัวท็อปสุดปี 2020.21 สีขาวมุกสีเดิมโรงงานนะครับผมพร้อมหลังคาดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหน้าเขาให้เซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีให้ครบเลยนะครับผมสีขาวมุกสีเดิมโรงงาน ผิวพรรณเหลี่ยมสันคมๆสวยๆนะครับรถนะครับปรับสภาพพร้อมใช้พร้อมปล่อยเลยนะครับแต่หลุดจองมาแล้วนะครับใครหาอยู่รีบมาจับจองได้เลยนะครับผมนะครับภายในสภาพสวยๆกิ๊บๆเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบระบบ blind spot เซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับสวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับคันนี้เหลือเพียง 629,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 นิดๆนะคะใครสนใจนะครับผมชมรายละเอียดในคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีรถหลุดจองเข้ามานำเสนอกันนะครับเป็นตัว Toyota CH-R 1.8 Hybrid ตัว High นะครับตัวท็อปสุดปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 นะฮะรอบนี้ได้สีขาวมุกหลังคาดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรถคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับผม คนที่จองเดิมนะฮะเขาจองซื้อสดไว้นะครับแต่ว่าพอถึงเวลานะวันมารับรถนะฮะแจ้งว่าขอยกเลิกไม่มารับรถนะครับเคสนี้ก็เลยขออนุญาตนะครับไม่ได้คืนเงินมัดจำนะครับเพราะว่าคันนี้ได้มีการเตรียมรถปรับสภาพตรวจสอบตรวจเช็คให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมส่งมอบแต่ว่าลูกค้ามาปฏิเสธกลางอากาศนะครับช่วงกลางดึกนะก่อนรับรถ1วันนะฮะต้องขออภัยด้วยเคสนี้ก็เลยไม่ได้เข้าเงื่อนไขคืนเงินมัดจำนะครับคันนี้ราคา 629,000 บาทนะครับรถปี 2020.21 สีขาวมุกสีเดิมโรงงานเลขไมล์ 100,000 โลนะครับผมมีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมตรวจสอบแล้วนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะฮะได้เป็นตัวระบบไฮบริดเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีประสานงานกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมตัวไฮบริดของทางโตโยต้าเนี่ยเขารับประกันให้ถึง 10 ปีกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวประกันของทางศูนย์นะครับระบบตัวไฟฟ้าไฮบริดยังอยู่ใน warranty อยู่นะครับผมนะคันนี้นะครับปรับสภาพเสร็จพร้อมใช้นะครับผมกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับพร้อมโลโก้ที่เป็นแสงเป็นเส้นสีฟ้านะครับเป็นเส้นสีฟ้าตัวไฮบริดแบบนี้นะครับผม ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆเลยมาพร้อมไฟ daytime ด้านหน้านะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งหมด 4 จุด ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถที่ปรับสภาพเสร็จสปาเสร็จเช็คทุกอย่างเสร็จพร้อมปล่อยเลยนะครับผม นะครับได้เป็นสีขาวมุกสีเดิมโรงงานสภาพสวยมากนะครับผมใครหาอยู่นะครับใครตามหาอยู่หรือว่าเคยโทรมาหาผมแล้วผมไม่ได้เมมเบอร์ไว้ผมบอกว่าคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับรบกวนติดต่อเข้ามาใหม่ครั้งหนึ่งนะครับพอดีไม่ได้เมมเบอร์ไว้นะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะเบอร์โทร 0831318826 วันนี้หลุดจองมาแล้วนะครับผมกับตัวไฮบริดตัว High ตัวท็อปสุดหลายๆคนตามหาหลายๆคนโทรมานะครับก็คือตรงนี้นะเราเสียโอกาสการขายไปนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาทำรีวิวลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบ 17 นะครับผม ได้ระบบดิสเบรก4ล้อนะครับยางดันลอปแต่ว่ามันเป็นยางปี 2020 คือเคสนี้ เขาขอเป็นส่วนลดไปนะครับส่วนลดก็คือเดี๋ยวไปเปลี่ยนยางปีใหม่เปลี่ยนยางป้ายแดงใหม่ข้างนอกเองนะครับก็เลยทำเป็นส่วนลดให้แทนนะครับแต่ถ้าเกิด ใครไม่ได้อยากเป็นได้เป็นส่วนลด เดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่เปลี่ยนให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นยางปี 23 ขึ้นไปแน่นอนนะครับผม นะครับ แล้วก็โลโก้สัญลักษณ์ไฮบริดนะครับผมเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ กระจกมองข้างสีดำ มาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้นะครับผมมือจับ keyless นะฮะสวยมากนะเป็นรถสไตล์คูเป้นะครับหลังคาดำเสาอากาศ shark fin หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมเหลี่ยมสันผิวพรรณสวยๆเลยนะครับคันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับผม นะคันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเยอะ ผมเคยรีวิวสภาพดิบสภาพแรกรับไปแล้วรอบหนึ่งนะครับตอนนั้นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะวันนี้นี่คือรถปรับสภาพเสร็จสวยขึ้นนะครับผม เนี่ยสามารถเลื่อนเบาะไปด้านหน้าได้ตรงนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับผม เบาะหนังสีดำสภาพสวยๆตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาด นะครับเอาไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับเบาะสวยไม่มีช้ำ มีระบบ EV Mode นะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮให้ เกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นแบบ ECVT หัวเกียร์สภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อน คอนโซลสภาพสวยนะครับผมแดชบอร์ดสีไม่มีซีดไม่มีจาง ได้ในส่วนของระบบกระจกตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะครับผม นะครับสภาพสวยมากไม่มีช้ำเลย มีในส่วนของปุ่ม Push Start Engine อยู่ที่ขวามือพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับพวงมาลัยสวยไม่มีลอกไม่มีร่อน มี cruise control ให้นะครับไว้ล็อกความเร็ว เตือนกันชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกนะครับ แล้วก็ ช่วยให้รถอยู่ในเลนนะครับ ผมเตือนรถออกนอกเลนนะครับนี่ ฝั่งซ้ายมือก็รับสายวางสายปรับเครื่องเสียง ได้จอ ได้แอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบ dual zone แยกซ้ายขวาอิสระได้ด้วยนะครับ นะคันนี้สวยๆเลย กริปเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะครับ แผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำ นะครับเป็นอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ แผงประตูเดิมสภาพสวย วัสดุหนังที่ใช้บุนุ่มสภาพสวย กระจกไฟฟ้าออโต้ให้ทั้ง 4 บาน มีเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้าได้นะครับ ปรับเป็นแบบออโต้ก็ได้นะครับ เวลาล็อกรถหรือว่า ปลดล็อกรถกระจกพับเข้ากางออกอัตโนมัตินะครับ ซอกประตูเดิมน็อตไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบ แป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับ ฟิล์มก็ติดให้แล้วนะเป็นฟิล์มของลามิน่าอย่างดีเลยสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ซอกประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนหัวน็อตคมๆสวยๆสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับคันนี้สภาพกริบๆเลยนะครับ มีการถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับ เป็นถ่ายน้ำมันของปตทเกรด5,000 โลนะครับ ไปถ่ายทีตอนที่ 5,000 โลนะครับผมหรือว่าเข้าศูนย์ทีรอบ 5,000 โล นะครับมือจับประตูตรงนี้นะครับ สามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ ก็ดูสวยนะครับผม เนี่ยแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำเป็นอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบที่วางแขนสภาพสวย นะครับ แผงประตูเดิมรถไม่มีช้ำนะครับ ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยน หัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้ มาร์คสีตามสีโรงงานอยู่ครบ เบาะด้านหลังก็สภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ได้ไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของเพดานตัวรถนะครับ ไม่มีรอยสนิมใดๆขออภัยไม่มีรอยสักยงสักยันต์ไม่ใช่สนิม นะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ดูสปอร์ตสไตล์คูเป้นะครับผม หลังคาดำนะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ปรับสภาพสปาเสร็จเช็คทุกอย่างแล้วพร้อมปล่อยเลยคันนี้นะฮะใครซื้อสดนะครับ มารับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยว ล้างทำความสะอาดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ปล่อยได้เลยนะครับคันนี้ตรวจเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะสำหรับด้านท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะให้อีกทั้งหมด 4 จุด มีกล้องถอยให้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับกล้องถอยอยู่ตรงนี้ โลโก้โตโยต้าสีฟ้านะครับ เป็นระบบไฮบริดเครื่องยนต์ 1,800 ซีซี ประสานงานกับระบบไฟฟ้า ไฟเบรกสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าว โลโก้ทุกตัวอักษรมาครบๆ ด้านหลังกระจกนะมาพร้อมตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝน ไฟเบรกรุ่นที่ 3 มีให้ครบเลยนะฮะ สวยน่าใช้มากคันนี้นะครับผมใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ ตัว 1.8 High ตัวท็อปสุดปี 2020.21 สีขาวมุกหลังคาดำ black top แบบนี้เลยนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างๆนะครับผมนี่นะถือว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ก็จะได้เป็นชุดป่ายางแบบนี้ไป นะชุดป่ายางเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับ น่าจะยังไม่เคยโดนใช้เลย นะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบท้ายเดิมไม่ได้มีการโดนมานะสภาพสวยเลยนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะ น็อตเดิมฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอด รอยอาร์คเดิมเรียงตัวครบๆสวยๆแบบนี้นะรถไม่ได้มีการชนหนักไม่ได้มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนหรือว่ากลับหัว รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับผมเพชรยนต์ของเราคัดแต่รถสวยเกรด A มาให้ นะฮะคันนี้ก็เป็นรถสวยเกรด A ที่น่าใช้ ประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ 1,800 ซีซี ประสานงานกับระบบไฟฟ้านะครับผม CHR ตัวไฮบริดตัวท็อปสุด ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยคันนี้นะครับผมหลุดจองมาแล้วนะครับ หลุดจองมาแล้วใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะฮะนี่ครับแผงประตูเดิมสภาพสวย ไม่มีช้ำ นะครับสวยน่าใช้นะครับ ปรับสภาพเสร็จพร้อมใช้งาน นะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ส่วนตัวยางอย่างที่ผมบอกไปนะ เดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่เปลี่ยนให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมเพราะว่ายางที่ติดมามันเป็นปี 2020 มันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับผม นะครับแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำ วัสดุที่เขาใช้ก็ค่อนข้างจะดูหรูหรานะครับผมนะครับตกแต่งพวกนี้ดูหรูหราเป็นวัสดุหนังบุนุ่มเลย กระจกไฟฟ้าออโต้ให้ 4 บานเลยนะครับ ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยน นะสีเดิมบอดี้สวยทั้งคันนะครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ นะน็อตไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีขยับ หัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้ แผ่นเพจตัวรถนะครับ ก็รถผลิตปี 2020 นี่นะฮะเดือน พฤศจิกายนนะฮะจดทะเบียนปี 2021 เลขเครื่องเลขตัวถังก็ตรงกับเล่มรถแน่นอนนะครับลืมแจ้งไปนะครับ ตัวนี้ก็ได้ระบบ Blind Spot นะครับ ไว้เตือนมุมอับสายตาเวลารถเข้ามาด้านข้างนะครับผม เรื่องความปลอดภัยนะก็ให้มาค่อนข้างจะจัดเต็มเลยนะครับสำหรับตัว CHR ตัวท็อป นะตัวระบบไฮบริดคันนี้นะฮะ นี่ครับนะเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาเข้ามาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับเป็นเบนซินนะครับผมผสานงานกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับตรงนี้นะครับผม ความประหยัดมีให้แน่นอนจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ ECVT นะครับผม เนี่ยครับห้องเครื่องสภาพสวยๆแห้งๆ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรื่องของเหลวต่างๆ เราเติมเราดูแลให้หมดแล้วนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับผม โครงสร้างหลักเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสี หัวน็อตยังคมๆสวยๆ นะปั๊มโตโยต้าตรงนี้นะครับปั๊มเดิมโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับผม จุดสติกเกอร์แล้วก็รอยอาร์คเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบๆแบบนี้ นะฮะสติกเกอร์เดิมโรงงานเนี่ยครับสติกเกอร์มอก ไม่มีรอยสาดสีหรือว่ารอยแกะรอยเกาใดๆนะครับผมตามรูระบายความร้อนยังคมๆสวยๆ นะพวกจุดสติกเกอร์ยังอยู่ครบๆสวยๆแบบนี้ น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับผมซอกด้านในเช่นเดียวกันนะครับผม อาร์คเดิมโรงงานนะครับเบ้าโช้คเดิมไม่ได้มีการโหลดเตี้ยหรือว่าไปแต่งใดๆนะครับ คันนี้ได้เป็นรถเดิมๆเลยนะครับผม นะน็อตคานด้านหน้าไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับดูด้านในนะครับชิ้นส่วนทุกอย่างนะฮะสังเกตตรงจุดหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงาม ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมดูแลของเหลวต่างๆให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ ใครอยากได้รถพร้อมใช้งานสักคันนะครับกับตัว CHR Hybrid นะฮะวันนี้พร้อมส่งมอบแล้วหลุดจองมาแล้วนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0831318826 โทรมาได้ add ไลน์เข้ามาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์วันนี้ผมบอยเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ